มาดู สี่ สิ่งที่คนผ่อนบ้านต้องรู้ เพื่อจะได้ไม่ต้องตกใจกับใบแจ้งหนี้ที่ส่งมาเรื่องแรก อัตราดอกเบี้ยและยอดหนี้ล่าสุด โดยนำยอดหนี้คงเหลือล่าสุดคูณกับอัตราดอกเบี้ย หารด้วย สิบสอง จะเท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายในรอบถัดไป สอง อัตราดอกเบี้ยที่อ้างอิง โดยอัตราดอกเบี้ยบ้านที่ถูกคิดในแต่ละงวดจะมีอยู่ สอง แบบ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ ซึ่งอาจจะเป็นช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกของการกู้ สอง อัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัว ซึ่งมักจะอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยไม่คงที่ขึ้นกับประกาศของแต่ละธนาคาร สาม รูปแบบการผ่อน โดยมีอยู่ สอง แบบได้แก่ หนึ่ง การผ่อนแบบคงที่ เช่นผ่อนเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาทไปตลอดสัญญา สอง ผ่อนแบบขั้นบันไดที่ในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรกยอดผ่อนค่อนข้างน้อย ใกล้เคียงกับดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย และหลังจากนั้นยอดผ่อนจึงสูงขึ้นมาใกล้เคียงหรือมากกว่าการผ่อนแบบปกติ และข้อ สี่ เงื่อนไขสัญญากู้ เช่น ค่าปรับกรณีมีการรีไฟแนนซ์ไปธนาคารอื่นก่อนกำหนดที่ส่วนใหญ่กำหนดไว้กันที่ สาม ปี